แม่พีบอกว่าอร่อยจนยกถ้วย นาทีสุดท้ายเลย นาทีสุดท้ายเลยนะคลิปใครเด้งดีจังเลย คลิปลุงป้าเด้งดีดี คอยยังไม่ได้สคริปต์เลย
นู่นไปให้พี่น้ำตาลเคี่ยว ไปแจกลูกไป
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแม่พี่ อร่อยที่สุดเลยแม่พี่ยกนิ้ว
เบนเข้ามานะ
เยี่ยมแม่พี่แอดเบนก็มาต่อนะคะ FC แอดเบนก็มาแล้วนะคะนี่
มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีแอดเบนด้วยนะคะ นี่นะคะ คนสวยเอาของมาแจกด้วยนะ เนี่ย
โอ้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากๆเลย
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลมาดูโรงทานนะคะโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ FC โรงทานก๋วยเตี๋ยววันนี้ก็ต่อแถวกันนะเดี๋ยวยายจะต่อมั่งนะคะ ต่อแถวกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ FC นะคะ ขอต่อแถวหน่อยนะคะ มาต่อแถว ต่อแถวกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะ เอาละบอก ตอนนี้ อยู่ข้างหน้าเราก็มี23กับ34นะคะ ต่อแถวอยู่ตอนนี้นะคะ
ได้แล้วล่ะ
เสร็จแล้วเขาไม่ใช่ YouTube เนาะ
ฮะ
ขอทำหนึ่งให้ยายด้วยก็ลูกของ
อ่ะพอแล้ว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 เยอะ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 
พอแล้วยายเยอะไปแล้วมั้งยาย ได้เหรอ
มีลูกคนเล็กอย่างนี้แหละคุณลุงเอ้ย
จากที่เราจะก้าวขึ้นไปสู่เป็นซุปเปอร์สตาร์ตอนนี้เรากลับมาเป็น
ลุง อย่างน้อยลุงก็ได้สดชื่น
อาบังอาบิ
เหนื่อยมากทำงานเยอะไปหน่อยเลยง่วงนอน
ไม่มีมือหรอกเห็นมือเราก็สูนเท่าเด้อ
ทำงานเยอะไป ทำงานจนไม่พักผ่อนไม่เพียงพอก็เลยนั่งหลับนะคะจี
นี่มีมือก็ขายแล้วติ
งานเยอะเกินไป
ไม่ได้ขายของ
ขนาดหลับนั่น แม่แม่
ไม่ได้นอน
เมื่อจะกินข้าว จะกินข้าวมันไม่ได้เพื่อก็มีตับมือมาหุงกะ แล้วน้ำคิดเด้ข้าวเบิดตีก๋วยเตี๋ยว
พักผ่อนไม่เพียงพอ
หน้ากับใส่บัดโต
นอนก็ไม่อิ่มทำแต่งานหาแต่เงิน
คลิปเพิ่ก็ไม่ได้ชวนเจอนะ
จะหาเงินไปให้ผู้ใด
เมื่อยเฮานี้เมื่อยมา2 เดือน3 เดือนแล้ว น้ำลายหัวกระโดนะ
จะเอาคลิปเป็นผืน
ไปเหลือไปสิเลย
คลิปนี้
เฮ็ด
อาบังอาบิ
เหนื่อยมากทำงานเยอะไปหน่อยเลยง่วงนอน
ไม่มีมือหรอเห็นมือเราก็สูนเท่าเดียว
ทำงานเยอะไป ทำงานจนไม่พักผ่อนไม่เพียงพอก็เลยนั่งหลับนะคะจี
นี่ไม่ได้ขายแล้วติ
งานเยอะเกินไป
ไม่ได้ขายของ
ขนาดหลับนะนี่ แม่แม่
ไม่ได้นอน
เอาเสีย
เมื่อจะกินข้าว จะกินข้าวว่าไม่ได้เพื่อก็มีตับมือมาหุงกะ แล้วน้ำคิดเด้ข้าวเบิดตีก๋วยเตี๋ยว
พักผ่อนไม่เพียงพอ
หน้ากับใจบัดเด้อ
นอนก็ไม่อิ่มทำแต่งานหาแต่เงิน
คลิปเคิบก็ไม่ได้สนเจอนะ
จะหาเงินไปให้ผู้ใด
เมื่อยเฮานี้เมื่อยมา2 เดือน 3 เดือนแล้ว น้ำลายเพื่อก็โดนนะ
จะเอาคลิปเป็นผืน
ไปเหลือไปสิเลยอีแล้ว
คลิปนี้ขอแสนวิว ตื่นก็ตามนะขายเม็ดบัว
โอ้ตะกี้ก็บ่หาเอาแต่ลูกชายหากนมา เอาเมื่อไปแก้ไปขายให้แน่ผม
ประตุกติ๊กมาขอโทษข่อยนะ
รำสวยมากนะคะ FC น้องรำสวยมาก แม่เขาบอกว่าน้องไม่ได้เคยซ้อมรำเลยนะคะเขามีจิตวิญญาณรำให้ปู่ ไม่เคยซ้อมรำที่ไหนมาก่อนเลยนะคะ แต่ถ้าเขาไปเห็นองค์ปู่ พญานาคที่ไหนเขาอยากรำตรงนั้นไปที่ไหนก็ช่างขอให้มีองค์ปู่พญานาคเขาจะขอรำเลยแม่เขาบอกนะคะ แม่เล่าบอกแบบนี้นะคะว่าน้องเขาไปเจอองค์ปู่ที่ไหนอยากรำขึ้นมาเลย ยายก็เลยบอกว่ายายมีชุดอยู่ยายเอาชุดให้ยายเลยบอกอย่างนี้นะคะ เขามาหาคุณลุงคุณป้า ไม่เจอก็เลยขอรำ
มินา สักกาเรนะ ชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราช มัทหาลาภัง ประสิทธิเม นะโมนาโค
เรียกพ่อเรียกแม่เดินมาตรง
ติริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
คำพูดเดียวกันกับที่เราท่องทุกวัน
สวยมาก
ฤกษ์ดิถีข้าขอบูชาด้วยมหาบุญญาเดชะบารมี สถิตในแดนพื้นแผ่นธานี บาดาลสุขีเกษมสีร่มเย็น เหล่าบริวารหายห่างลำเค็ญ ดูแลดังเห็นแสงทองแดนธรรม องค์ปู่ปาริจิตผู้ดูแลหนุนนำ คุ้มครองความธรรมนำทางแสงงาม ด้วยบารมีปู่ปาริจิต งามดังเนรมิตใครเห็นชื่นใจ มีกายส่องแสงสีทองอำไพ งดงามสดใสพร้อมด้วยบุญญา เกศกายวาวประกายสีเจิดจ้า นับเป็นบุญตาผู้มาแลเห็น แผ่รัศมีคุ้มทั่วบริเวณ ทุกภัยลำเค็ญไม่มาราวี หากใครมาขอพรสมดัง ธูปเทียนพานตั้งมาลาดอกไม้ ยกขึ้นกล่าวขออธิษฐานด้วยใจ สำเร็จดังหมายตั้งใจล้นเหลือ เหล่าลูกศิษย์ทั้งหลายเชื่อถือ ต่างก็พนมมือกล่าวสาธุการ ขอวิงวอนเคียงคู่ลูกหลาน ตั้งจิตกราบสา บันดาลสุขเกษม ร่มเย็น
หนูอ่านคอมเมนต์กับไอ
นี่นะเขาช่องยาย คนดู100 กว่าเมื่อกี้
เขาว่า ไฟมืดจ้ะ
อ๋อไฟมืดมันบังอันนี้บังเต็นท์ เต็นท์มันบัง
ถ้าไฟสว่างกว่านี้จะนั่นเลย
เขาไปดูช่องยายเหรอเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
โอ้เขาบอกว่าไฟมืด มันบังเต็นท์นี่เต็นท์นี่บนหัวเราเนี่ย
สว่างราศี ดิถีอันไทยบารมี สว่างแห่ง
น้องเขาหลับตาลำ
ว่ามีมอเตอร์ไซค์ไหม ว่ามีมอเตอร์ไซค์ไหม